ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับโอนมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับคาถาอุ๋งอิ๋งเห็นผลอีกแล้วครับ ล่าสุดครับทุกคนเมื่อคืนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้รับมาลัยล้นคอกันเลยทีเดียวนะครับ มี FC ท่านหนึ่งครับเมื่อวานนี้ได้มีการทักมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ ซึ่งบอกว่าท่องคาถาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเห็นผลนะครับ ทักมาหาอุ้มอิ่มโดยตรง แล้วก็ขอเลขบัญชีแม่หน่อยครับ เหมือนที่อุ้มอิ่มเนี่ยได้โพสต์ลงชุมชนเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ คุณแม่เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหพูดแล้วขนลุกอะ่ะ คือมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่สามารถพูดได้ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตคนนะครับ แล้วก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าคือเรื่องอะไรนะครับทุกคน แล้วเขาก็ขอปิดเป็นความลับในเรื่องนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับคุณแม่ท่านนี้นะครับเขาก็ได้มีการ แชทมาเล่าให้อิ่มข่าวกระแสฟังนะครับ ต้องบอกว่าคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับอ่ะใครเชื่อหมดใจบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ส่วนอิ่มคือ หมดใจอ่ะเราเชื่อหมดใจถ้าคนที่รักน้องคนที่ศรัทธาอุ๋งอิ๋งอ่ะคือเขาจะเชื่อหมดใจแล้วก็ เรารู้สึกว่า น้องอ่ะคือตาสัญลักษณ์ของความดี เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีสิ่งไหนเลยที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถาอะไรต่างๆที่ทุกคนเนี่ยได้มีการท่องขึ้นมานะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน เมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือได้รับมาลัยล้นคออีกเช่นเคย แล้วก็มาลัยก็รวมอยู่ในรูปภาพนี้แหละนะครับทุกคนเนาะที่เขาได้มีการโอนมาให้ แต่นะครับเขาก็ไม่อยากจะได้บอกกล่าวว่าเป็นใครอะไรยังไงแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะโอ้โห มาลัยลูกสาวคือเยอะแล้วก็ นะครับอย่างที่บอสโจบอกว่าเกิดมา40ปีเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่แหละศิลปินที่ได้รับมาลัยเยอะขนาดนี้นะครับในแต่ละคืนนะครับทุกคนเนาะเยอะมากๆจริงครับแล้วก็ มีหลายท่านเนาะที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วก็เห็นผลนะครับทุกคนมีหลายท่านที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วประสบผลสำเร็จอย่างคุณพ่อท่านหนึ่งที่ ตามหาลูกที่หายไปมากกว่า5เดือนน่ะ แล้วไม่เห็นนะครับทุกคนแต่พอท่องคาถาอุ๋งอิ๋งปุ๊บอ่ะ ลูกชายโผล่มาให้เห็นนะครับทุกคนก็คือเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็มหัศจรรย์มากๆซึ่งเขาไม่ได้อุปโลกขึ้นมานะครับจนนักข่าวเนี่ยได้เอามาตีข่าวแล้วมีคลิปด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วก็เอามาพูดปากเปล่าว่า เจอลูกแต่นี่คือนักข่าวนะครับ นักข่าวไปถามแล้วก็ มีคนยืนยันมี คนที่เขาเรียกว่าอะไรมีพยานแวดล้อมนะครับที่เขาได้มีการเจอเหตุการณ์นี้ครับทุกคนก็ถือว่าแปลกแล้วก็เรื่องถ้าทุกคนได้ฟังเรื่องที่อิ่มได้ฟังเนี่ยทุกคนจะขนลุกไปกับอิ่มเหมือนกันและเชื่อว่าคุณแม่ท่านนี้นะครับจะมอบมาลัยให้กับน้องเรื่อยๆอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้เหมือนกับเป็นน้ำจิ้มนะครับแล้วก็ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเชื่ออุ้มอิ้มเหลือเชื่อมากๆนะครับ นะก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งคุณแม่เหมือนกับ น่าจะแบบเจอด้วยตัวเองอ่ะยังไม่เคยโอนเงินให้กับอุ๋งอิ๋งเลยมันก็เลยแบบไม่รู้จักบัญชีแม่หน่อยก็เลยได้มีการนะครับ ส่งมาให้อุ้มอิ้มมาแชทมาถามอุ้มอิ้มนะครับอุ้มอิ้มก็เลยได้มีการให้เลขบัญชีแม่หน่อยไปนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยโอ้โหนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะครับเมื่อวานนี้บอกว่าส่งงานวันนี้ขอบคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหลาอยู่ตลอดนะครับแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอิหลีจ้านะครับวันนี้หลามีความสุขขอบคุณที่ไม่ทิ่มไม่ป๋าหลาวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่สนับสนุนขอบพระคุณหลาไม่ว่าจะเป็นพ่อโจนะครับแม่นุชย่าสุภาพนะครับลุงอำนาจวงสาวน้อยนะครับที่มอบโอกาสให้กับหลาได้มีที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหทุกคนแฟนคลับน้องโอนมาลัยมาให้เยอะมากๆนะครับ นะฮะโอ้โหดีใจด้วยจริงๆครับอุ๋งอิ๋งคือมาลัยแบบ แน่นมาลัยล้นคอจริงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการถ่ายคอนเทนต์กันไปครับกับทางด้านพ่อโจเนาะสนุกสนานกันไปนะครับวันนี้อุ้มอิ่มอาจจะแบบ energy หายไปนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยสบายเป็นภูมิแพ้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหวันช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวพายุเข้านะครับทุกคนคือเสียงเนี่ย จะเริ่มไปแล้วตั้งแต่อุ้มอิ่มไปจัดรายการวันนั้นแล้วก็คือแบบโอ้โหน้ำมูกไหลนะครับแล้วก็ ลามมาหลายๆวันเลยครับทุกคนก็ถือว่า ภูมิแพ้นะครับก็ฝากพ่อๆแม่ๆทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยก็แล้วกันแล้วก็อุ๋งอิงเนาะอยากให้น้องเนี่ยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีๆเนาะเพราะว่าต้องใช้เสียงตลอดเลยเนี่ยอย่างอุ้มอิ่มเนี่ยคือแบบใช้เสียงแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วเห็นไหมเวลามาพูดก็คือ energy หายก็คือถ้าเป็นร้องเพลงก็คือร้องได้แต่ว่าความสนุกมันหายไปครับทุกคนเห็นไหมฮะแล้วก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเนาะให้กับพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเนาะได้ดูนะครับได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็เมื่อวานนี้ทางด้านพี่น้ำเพชรสตูดิโอก็ได้มีการเผยความรู้สึก ต่อน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะก็บอกว่าคิดถึงลิงน้อยนะครับช่วงนี้ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะเขาคิดถึงกันละนะครับ หรือว่าเร็วๆนี้อาจจะมี เพลงอุ๋งอิ๋งหรือเปล่าหรือจะว่าจะมีผลงานนะครับแล้วก็บอสโจบอกแล้วเนาะ บอสโจได้มีการบอกแล้วว่า ในช่วง บอสโจได้มีการบอกแล้วว่าในช่วงพฤษภามิถุนาจะเริ่มถ่ายภาพยนตร์แล้วนะครับทุกคนเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับของพี่บอยอุเทนแล้วก็อุ๋งอิ๋งบอสโจเนาะซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยหลายคนอยากดู story ของอุ๋งอิ๋งก็คือน่าจะได้ดูแน่นอนแหละนะครับทุกคนเนาะแล้วก็โอ้โหเรื่องนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งได้แสดง 40-50% เลยคือเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งอะนะครับเกือบ 40% แล้วก็มีเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยที่ได้มีการร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่ได้มารวมตัวกันยูทูบเบอร์ดังภาคอีสานเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะขอให้ปังๆดังๆนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าหลายคนอยากดูแล้วก็อยากให้ฉายเร็วๆเนาะแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งก็คือ ขอแค่เป็นเรื่องราวน้องอะที่แบบ มี story น้องนะครับน้องทำอะไรที่ไหนอย่างไรก่อนจะมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆอยากดูแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็ขอบคุณนะครับไปยัง เขาเรียกว่าไปยัง FC แฟนคลับน้องด้วยกันแล้วกันเนาะที่ มีการโอนมาลัยมาให้น้องนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วสำเร็จนะครับก็ขอให้ท่องแล้วก็สำเร็จแบบนี้ตลอดไปนะครับดีใจด้วยกับคนที่ท่องแล้วเห็นผลนะครับเนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆจริงๆนะครับแล้วก็แต่มิไม่สามารถพูดได้แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะ รู้ดีแหละนะกับเกี่ยวกับคาถานี้อะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ